เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของผม ตอนที่พวกเขาไปเดินป่าทางภาคเหนือครับ เป็นป่าที่ชาวบ้านเล่ากันว่ามีอาถรรพ์เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเขาก็เป็นวัยรุ่นนะครับ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ หลงไปเจอทางเดินเก่าแก่ที่แทบไม่มีคนใช้ มันปกคลุมด้วยด้วยมอสและเถาวัลย์ เพื่อนผมบอกว่าพอเดินเข้าไปลึกอย่างต่อเนื่อง อากาศในป่ามันเปลี่ยนไปอย่างประหลาด จากที่ร้อนอบอ้าว ก็กลับเย็นลงอย่างไม่มีสาเหตุ ไม่ใช่เย็นแบบสบายๆนะครับ แต่มันเย็นยะเยือกเหมือนมีลมผ่าน แม้แต่ใบไม้รอบตัวก็ยังนิ่งสนิท แล้วจู่ๆก็มีกลิ่นครับ เป็นกลิ่นที่อธิบายยากมาก ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ป่าทั่วไป ไม่ใช่กลิ่นดินชื้น หรือกลิ่นน้ำค้าง แต่มันคล้ายกลิ่นกำยานหอมกรุ่น ที่เผาไหม้มานานแสนนาน ผสมกับความหอมเย็นของดอกไม้ป่าที่ไม่เคยรู้จัก มันลอยเอื่อยมาตามลมที่มองไม่เห็น กลิ่นนั้นมันเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ จนรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมเอาไว้ เพื่อนบอกว่าทุกคนรู้สึกหนักอึ้ง บางคนรู้สึกวิงเวียนคล้ายจะเป็นลม ทั้งที่เพิ่งเดินมาไม่นานนัก หนึ่งในเพื่อนที่พกกล้องไปถ่ายภาพ พยายามจะยกกล้องขึ้นมา แต่แขนกลับอ่อนแรง เหมือนมีอะไรถ่วงเอาไว้ ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทาง มันชัดเจนขึ้นทุกขณะ ไม่ใช่แค่จากต้นไม้รอบตัว แต่เหมือนมาจากเบื้องล่าง พื้นดินที่เรากำลังเหยียบอยู่ สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจถอยออกมาครับ เดินย้อนกลับทางเดิมด้วยความรู้สึกรีบร้อน พอพ้นจากแนวป่าส่วนนั้นออกมาได้ อากาศร้อนอบอ้าวก็กลับมาทันที กลิ่นกำยานประหลาดก็หายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง พวกเขากลับไปเล่าเรื่องนี้ให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านฟัง ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ตรงนั้นน่ะคือทางเดินเก่าของเจ้าป่า และกลิ่นกำยานที่ว่าก็คือกลิ่นหอมต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้าเขตแดนของท่าน ผู้ที่ได้รับกลิ่นนั้นคือผู้ที่ได้รับการเตือนให้รู้ว่าได้ล่วงล้ำเข้ามาแล้ว บางทีธรรมชาติก็มีวิธีของมันในการบอกให้เรารู้ว่าที่บางแห่งนั้นเราเป็นเพียงผู้มาเยือน และควรเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นครับ